เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แม้ว่าล่าสุดนะครับเจดอน ซานโชจะกลับมาซ้อมกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมนัดกระชับมิตรเกมนัดล่าสุดนะครับที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบุกไปชนะเรนเจอร์สได้ สองประตูต่อศูนย์โดยที่ทางฝั่งของเจดอน ซานโชนะครับก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงแล้วก็ว่ากันว่าตัวของเขาเองนั้นก็ได้มีการเคลียร์ใจกับเอริก เทนฮากนะครับหลังจากที่มีปัญหากันตั้งแต่เมื่อต้นซีซั่นก่อนนั่นเองนะครับแต่ทว่าล่าสุดนะครับผมแม้ว่าจะมีการจูบปงจูบปากกันแล้วก็เหมือนจะเคลียร์กันด้วยดีก็ตามแต่นะครับแต่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ยังพร้อมที่จะปล่อยเจดอน ซานโชออกไปนะครับโดยที่มีหลายทีมเหลือเกินนะครับให้ความสนใจแล้วก็ถ้าล่าสุดนะครับทางฝั่งของร้านพูนะครับผมที่ประเทศอังกฤษก็ได้มีการออกอัตราต่อรองนะครับว่าสโมสรใหม่ของเจดอน ซานโชนั้นจะเป็นใครนั่นเองนะครับทางด้านของซานโชนะครับผมสอกเขาจะหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับผมหลังจากที่มีปัญหาเมื่อฤดูกาลก่อนก็ตามแต่แต่ทว่าล่าสุดนี้ก็ได้มีการคืนดีกันแล้วก็แล้วก็ได้ลงสนามอย่างเป็นทางการนะครับในเกมกระชับมิตรแล้วก็สามารถเล่นได้โอเคเลยทีเดียวนะครับผมแต่กระนั้นก็ไม่ได้มีการการันตีนะครับผมในเรื่องของว่าเจ้าตัวนั้นจะมีอนาคตอยู่อยู่หรือไปนั่นเองนะครับกระทั่งล่าสุดนะครับผมทางด้านของซานโชเนี่ยแม้ว่าจะกลับมาซ้อมก็จริงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าบอร์ดบริหารนั้นมีการที่จะต้องอต้องการที่จะเคลียร์นะครับผมเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะที่สูงเกินโอเกินไปนะครับผมเพราะว่าเจดอน ซานโชนี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ได้รับค่าแรงนะครับค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้บอร์ดบริหารที่นำทีมอ่านำทัพโดยเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยก็ต้องการที่จะเคลียร์นะครับผมกระทั่งล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยก็ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสที่พวกเขาเสียคิลิยัน เอ็มบัปเป้ไปให้กับเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีข่าวว่าต้องการที่จะคว้าตัวเจดอน ซานโชเข้าไปร่วมทีมนะครับแล้วก็ล่าสุดทางฝั่งของแบทเฟเบทเฟนะครับผมสื่อ ร้านพูที่ชื่อดังของประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีการออกราคานะครับผมว่าทีมไหนจะสามารถคว้าตัวเจดอน ซานโชไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีทีมไหนที่สนใจเจดอน ซานโชบ้างนั่นเองนะครับเต็งหนึ่งตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งของเปแอสเชนะครับผมปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะครับเอาขนมแปดชิ้นไปแลกสิบห้าชิ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้มีข่าวล่าสุดเนี่ยตัวของ สโมสรนะครับผมก็ได้มีการยื่นข้อเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก็กำลังดูทิศทางว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นจะปล่อยที่ราคาเท่าไหร่นะครับอันดับเต็งสองนะครับเป็นยูเวนตุสนะครับผมเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกสามชิ้นนะครับยูเวนตุสเนี่ยก็เป็นทีมล่าสุดนะครับที่ได้มีการแสดงความสนใจนะครับตัวของเจดอน ซานโชแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องของสตุ้งสตังค์นั้นทางฝั่งของยูเวนตุสจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับเต็งสามเป็นโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับผมเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกหกชิ้นนะครับในรายของดอร์ทมุนด์อดีตต้นสังกัดแล้วก็เมื่อฤดูกาลก่อนก็เพิ่งจะยืมตัวเจดอน ซานโชไปแล้วก็ซานโชมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมพาไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามแต่นะครับแต่พวกเขาก็ประกาศแล้วว่าไม่มีเงินนะครับในการ ใช้จ่ายตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการดิวในการยืมตัวไปใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาลนั่นเองนะครับเต็งสี่เป็นทางด้านของเชลซีนะครับผมเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกเก้าชิ้นนะครับซึ่งส่วนของเชลซีเนี่ยก็บอกตรงๆว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ยากมากๆนะครับเช่นเดียวกับเต็งห้าอย่างเซบีย่านะครับเอาเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกสิบสองชิ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นห้าทีมนะครับผมที่มีรายงานว่าสนใจนะครับที่จะดึงตัวของเจดอน ซานโชไปร่วมทัพนั่นเองนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ถ้าให้คาดเดาก็เชื่อว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรวมไปถึงเอริกเทนฮากนั้นก็ไม่ได้มองว่าเจดอน ซานโชนั้นอยู่ในแผนการตามทีมอย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ